สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเกดแล้วก็ช่อง Me Beauty อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพามาดูความสมบูรณ์แบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหน้าสาขาสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะคะ จุดเริ่มต้นของ Me Beauty เนี่ยเป็นไปเป็นมายังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยค่ะ อย่างที่หลายคนเนาะทราบกันดีนะคะ ถ้าใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะรู้เลยว่า Me Beauty เนี่ยจริงๆเลยเนี่ยเราจะเปิดหน้าสาขากันมาตั้งแต่พฤษภาคมแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ก็วิกฤตหลายๆอย่างนะคะ ทั้งปัจจัยภายนอกเองเนาะ จริงๆปัจจัยภายในเนี่ยไม่ได้มีอะไรวิกฤตเลย แต่ว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยมันด้วยเศรษฐกิจด้วยโรคระบาดต่างๆที่เมื่อต้นปีเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ มันก็ทำให้ Me Beauty เนี่ยได้ถูกการสร้างหน้าสาขาเลื่อนออกมาประมาณ สาม เดือนนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยหน้าสาขาเราจะอยู่ที่ซอยวชิรธรรม สี่สิบหก ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เซ็นสัญญาตรงนั้นนะคะ เนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนแผนให้เข้ากับเศรษฐกิจในยุคของ New Normal นะคะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยความโฟกัสว่าถึงยังไงก็จะต้องมีหน้าสาขาอย่างแน่นอน ด้วยความที่ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเอง ตั้งแต่ยังไม่มีหน้าสาขาเนี่ย Me Beauty เองก็มีการฟรีแลนซ์เคลื่อนที่ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในกรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะ หรือแม้แต่ต่างจังหวัดนะคะ กาญจนบุรีนครปฐมสวนผึ้งนะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยก็ค่อนข้างเนืองแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคุยกับทางหุ้นส่วนนั่นก็คือคุณอันนะคะ คุณอันก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไง Me Beauty ก็จะต้องมีหน้าสาขาอย่างแน่นอนแล้วสุดท้ายเลยนะคะ พลังของความโฟกัสเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าวันนั้นเนี่ยก็มากินข้าวที่ที่บ้านพี่เขยนะคะ ตึกที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นตึกของพี่เขย ทีนี้ร้านที่เขาเคยเป็นร้านขายของชำเนี่ยเขาไม่ได้ขายแล้ว เราก็เลยคุยกันว่าเออถ้างั้นเนี่ยเราใช้ตรงเนี้ยเป็นหน้าสาขาสุขุมวิทน่าจะโอเค เพราะว่าหนึ่งด้วย location ของการเดินทางนะคะ ด้วยรถไฟฟ้าลงปูนวิถี แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ยใกล้มาก หรือหลายๆคนอาจจะขับรถมาก็มีที่จอดรถนะคะ รับรถได้ประมาณ สี่ถึงห้า คันเลย แต่ว่าลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนัดกันเข้ามา เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของที่จอดรถ หรือไม่พอจอดอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ทำการเริ่มลงมือสร้างหน้าสาขาของสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง อย่างเป็นรูปธรรมเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็น อี พี ปฐมฤกษ์ของ Me Beauty นะคะ เราจะไปดูกันว่ากว่าที่มันจะมาเป็น Me Beauty เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้เริ่มจากการเข้าไป built in นะคะ จากการปูพื้นลามิเนตเลยนะคะ ซึ่งช่างเนี่ยเป็นเป็นช่างที่ค่าตัวแพงมากนะคะ ที่ไม่สามารถมีใครจ้างได้แล้วเขาก็ไม่สามารถไปทำงานนี้ให้ใครได้อีกนะคะ นอกจาก Me Beauty นะคะ เดี๋ยวตามไปดูว่าหน้างานของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ กว่าที่จะมาเป็น Me Beauty ที่ให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยมานอนทำสวยกันในวันนี้นะคะ ตามมาเลย
ซึ่งพวกเราก็ได้ใช้เวลาตลอดเดือนกรกฎาคมเต็มๆเลยนะคะ ในการ renovate ห้องนี้เนรมิตใหม่ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่พื้น ตั้งแต่ วอลเปเปอร์นะคะ ตั้งแต่ผ้าม่านมูลี่ รวมไปถึงการเลือกโคมไฟให้เข้ากับธีมร้านของ Me Beauty เองนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้ทำงานจนกระทั่งแบบวันสุดท้ายก่อนจะ grand opening เลยจริงๆนะคะ ตั้งแต่แบบยกมาติดกระจกติดคำว่ามีอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างเกิดขึ้นในค่ำคืนของวันที่ เจ็ด เดือน แปด แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยเป็นวัน grand opening นะคะ วันที่ แปด เดือน แปด ก็มีเพื่อนๆนะคะ หลายกลุ่มมากนะคะ เข้ามาแสดงความยินดีกับทางหน้าสาขา แต่ว่าในตอนเช้าเนี่ยเราก็ทำการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าที่นะคะ ให้ Me Beauty เนี่ยเป็นอีกสถานที่เฮงๆนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามารับบริการนะคะ กลับไปก็ขอให้เฮงๆนะคะ ตรงนี้ก็รวมไปถึงพลังศรัทธาที่มีต่อตัวหยกมหามงคลเองด้วยนะคะ ทุกอย่างส่งผลรวมกันนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเราอยากให้ Me Beauty เนาะเป็นที่ที่แบบเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยนัดเข้ามาเพื่ออ่าพูดคุยหรือว่านัดเข้ามาเพื่อทำสปาหน้านะคะ ด้วยศาสตร์ของกัวซาหยกมหามงคลนะคะ จริงๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเป็น Me Beauty ในวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเชื่อว่ามันเกิดจากการโฟกัสนะคะ เราโฟกัสว่าเราจะมีหน้าสาขาตั้งแต่ปีที่แล้วที่มันไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างเลย แต่ทุกอย่างอยู่ในหัวของเราสองคนเนี่ยชัดมากว่า Me Beauty ต้องมีหน้าสาขาและจะต้องเป็นสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วแม้มันจะใช้เวลาผ่านมาเกือบปีนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะโฟกัสลงมือทำเท่ากับสำเร็จถ้าใครที่อยากจะรับบริการในส่วนของการดูแลหน้าด้วยศาสตร์กัวซาหยกมหามงคลนะคะ สามารถติดต่อหรือว่าขอทราบโปรโมชั่นได้ที่ inbox เพจตามนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Me Beauty ด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบาย